ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชม ช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยทีมงานป้าต๋อยคนมีเซนส์ น้องน้ำ Channel นะครับ ก็ได้เดินทางมาที่ศาลปู่ฤาษีตาไฟนะครับ วันนี้มาตามต่อขอโชคลาภ เพราะว่างวดที่แล้วเลขใยแมงมุมนะครับท่านผู้ชม เลขใยแมงมุมผิดไปแต้มเดียวนะครับ ที่เห็นเป็น 963 นะครับ ตัว 3 นี่คล้ายๆ เลข 2 แต่ผมเห็นเป็น 963 นะครับ งวดที่แล้วผิดไปแต้มเดียวนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวงวดนี้มาตามต่อว่าปู่ฤาษีตาไฟเพิ่นสิให้โชคให้ลาภตัวใดเนาะครับ มื้อนี้มานำกันสามช่อง แล้วก็เป็นงวดของวันที่ 16 ตุลาคม โอ้ บ่แม่นครับ เป็นงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 นะครับท่านผู้ชม ก็ช่วงนี้นะครับ เป็นฤดูกาลทำบุญออกพรรษานะครับ บุญกฐิน ก็หลายหม่องหลายบ่อนเนาะครับ ก็มื้อวันที่ 18 เนาะครับ ผมก็ได้พาครอบครัวนะครับ พาป้าต๋อย พาน้องน้ำไปตักบาตรเทโวนะครับ ตักบาตรเทโวที่วัดใต้บ้านตาเนน มื้อนี้ก็นะครับ ได้ร่วมไปทำบุญทอดกฐินหลายหม่องหลายบ่อนเนาะครับ เพราะว่าเป็นฤดูกาลกฐินที่เพิ่นมีบุญมีงาน ก็ไปร่วมโมทนาสาธุบุญในการทำบุญทอดกฐินนำเพิ่นนะครับ นะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปด้านในไปสักการะกราบไหว้นำกันนะครับ ขอโชคขอลาภนำปู่ฤาษีตาไฟเนาะครับ โอเคนะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปพ้อทีมงานก่อนนะครับท่านผู้ชม
อ่างมาครั้ง
ให้ป้าต๋อย
บ่แน่เด้
สวัสดีครับป้าต๋อย เอา สวัสดีครับน้อง
น้องหยัง
น้องโฟม น้อง
น้องโฟม
หรือว่าชื่อเล่นเพิ่น
อึ่งอ่าง
อึ่งอ่างเนาะ
ในนามคนอื่นเลยล่ะ
เอ้า น้องอึ่งอ่างบ่ได้เข้าไงบ่ช่วงนี้
บ่ค่ะ
เอา ตะกี้
ออกมาแล้วค่ะ
ตะกี้เอิ้นเพิ่นอึ่งอ่างเพราะว่าหยัง เพิ่นอุกปุก เพิ่นเป็นตาซัง บ่เป็นหุ่นแบบนี้เด้
ตอนนี้หุ่นนางแบบแล้วค่ะ
เออ บัดทีนี้หุ่นนางแบบนี่ เพิ่นว่าเพิ่นหุ่นนางแบบ
นางแบบใด นางแบบใด
นางแบบนี้
เออ นางแบบ
แต่ว่า
นางแบบสวยเนาะ
สิส่งเพิ่นเข้าประกวดนางนพมาศ
ไม่เขาไม่เน็ต โอเค เน็ตก็เสียนะครับ
มื้อนี้
วันนี้หลานสาวนะครับ น้องอึ่งอ่างเพิ่นก็มานำมื้อนี้เพิ่น เพราะว่าเพิ่นมาเว้าอยู่เฮียนเนาะมื้อเช้านี่ เพิ่นว่า
เพิ่นว่าเพิ่นว่างเด้มื้อนี้
เออ เพิ่นหลังจากเพิ่นสอบเสร็จนะครับ เพิ่นเรียนหนังสือ เพิ่นสอบเสร็จ พอดีปิดเทอมแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
ปิดเทอมแล้ว วันนี้คิดจังได มื้อนี้คืออยากมานำ
เออ วันนี้วันว่างๆ ก็เลยออกมาหาเล่นมา
ว่าได้
มาหา
ว่าตอนอันอึ่งอ่างเว้าอยู่เฮียนว่าอยากมาไหว้ปู่ฤาษีตาไฟ
ว่าอยู่หม่องใด
ว่าอยู่หม่องใด
แม่นค่ะ
คล้ายๆกับว่าเพิ่นคิดจังไดของเพิ่นผู้นี่เพิ่นสิมีเส้นแนวใดก็บ่ฮู้เนาะครับสุเทียส่วนมาจังไดก็บ่มาเด้แต่ว่างวดนี้แปลกมากนะครับท่านผู้ชม
ครั้งแรก
เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ ว่าน้องอึ่งอ่างสิให้เพิ่นเขย่าเซียมซีนำนะครับ ว่า
แม่น
เพิ่นปู่ฤาษีตาไฟสิเมตตาหรือว่าสิให้โชคให้ลาภเพิ่นน้องอึ่งอ่างบ่เดี๋ยว
บ่แน่เด้มาครั้งแรก
อืม
มาครั้งแรกปู่เพิ่นมาสิให้เด้
เออนะแม่นแม่นอยู่เด้เพราะว่าปู่ฤาษีตาไฟเพิ่นมีความเมตตา
แม่น
กับลูกหลานอยู่แล้ว
งวดที่แล้วน่ะเลขยักษ์ใหญ่น่ะ
เออ เลขเล็กยักษ์ใหญ่
963
963
เพิ่นว่าป้าเสียดายแต่ป้าต้อย
ผิดแต้มเดียวเนาะ
เออผิดแต้มเดียว
โอ้
963ผิดแต้มเดียว
เดี๋ยว
แต่ว่าคันผู้อันนี้ก็963 962
แม่น
เพิ่นว่าบ่เป็นหยังงวดหน้าเอาใหม่เพิ่นว่า
เดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน
ซีเรียส
เออไปเบิ่งนำกันงวดนี้ก็คืองวดของวันที่
1 พฤศจิกายน
1พฤศจิกายน
2567
1พฤศจิกายน พศ 2567 นะครับ เดี๋ยวเข้าไปด้านในเนาะครับ ไปเตรียมธูปเทียนของเซ่นไหว้สักการะกราบไหว้นะครับบูชาขอโชคขอลาภนำปู่ฤาษีตาไฟนำกันไปนะครับ ไปไปน้องอึ้ง
ทำความสะอาดก่อนเพราะว่าฝนตกเมื่อคืน
วันนี้ก็มารถนี่นะครับ 5144 ก็ไม่ใช่ 5153โอ้ยมันจะออก44ต่อ 44มันเป็น
5153มาวินว่า5144
เออผี44ทางผี
บ่แม่นแหละ
4คูณ4
ไม่ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้
บ่แม่นอุ้งอายเด้อค่ะนี่
อันนี้น้องอุ้งเอื้อง
อุ้งอึ้งค่ะ
เออ
เขาซื้อในวงการเนาะค่ะ อันอุ้งอึ้งแต่ว่าซื้อเล่นน้องเขากะน้องฟูมไฟนะคะ
น้องโคมไฟ
ชื่อคนเดินทั่วไป
เดี๋ยวอัน
ทั่วไป
มื้อนี้เพิ่นขายาวเซียมซี่ดีกว่าค่ะ
แม่นเพราะว่าเพิ่น
เพิ่นจะค่อยมา
เออเพิ่นบอกอยู่เมื่อเช้าว่าอยากไปไหว้ปู่ฤาษีตาไฟเพิ่นเคยเบิ่งคลิปนะว่าปู่ฤาษีตาไฟอยู่ไสเพิ่นมีความศรัทธาอยากมาไหว้ขอโชคขอลาภก็ลองเบิ่งเนาะเดี๋ยวให้น้องเอื้องนี่เพิ่นเขย่าเซียมซีขอโชคลาภนำปู่ฤาษีตาไฟ
อึ่งอ่างกับอันน้ำนี่อึ่งอ่างน่าสิเป็นผู้อวบๆเด้
อืม
ตะกี้เด็กน้อยเขา
เออเดี๋ยวนี้น้องน้ำนี่เป็นหมูเด้งแล้ว อนาคต อนาคตน้อง
บ่เป็นแล้ว
อุ้งอึ้ง
อยู่ซ้ำนี่แหละ
เออสิเป็นคือไอ้น้ำบ่
บ่เป็นแล้วอยู่ซ้ำนี่แหละ <laughs> บ่เป็นแล้วหมูเด้ง
เออนะครับท่านผู้ชมเอาก็เว้าหยอกล้อ
ทำความสะอาด
พูดเว้าเล่นเว้าม่วนน้ำน้องอึ้งนะครับเข้าไปสักการะกราบไหว้ปู่ฤาษีตาไฟน้ำกันนะครับไปทำความสะอาดก่อนเนาะครับนะครับปู่ฤาษีตาไฟงวดที่แล้วท่านผู้ชมเอ้ยสามโตเลขใยแมงมุม6 963เนาะครับท่านผู้ชมผิดแต้มเดียว นี่ครับ
งวดที่แล้วผิดแต้มเดียว เอฟซีเพิ่นว่าบ่เป็นหยัง งวดหน้าเอาใหม่ เพิ่นว่าจั่งซี้ แต่ว่าปู่ฤาษีตาไฟว่าแต่ลูกหลานมาหาเพิ่นอยู่ก็
นั่น
ยิ้มแย้มแจ่มใส
เห็นบ่ยายต้อย น้องน้ำ อยู่อันเลขอยู่หม่องหั้น เลข 9 ขึ้นชัดเจนมากเลย งวดที่แล้วที่เห็นเป็น 96 เห็นบ่ นั่นเห็นเลข 9 นี่ก็ยังอยู่ คิดว่างวดนี้เลข 6 ยังไงก็ยังอยู่อีก เพราะว่า 6 นี่เข้ามาหลายงวดแล้ว
บ่แน่เด้ 6 ติดมาตลอดเลย
ไปนะครับ เดี๋ยวไปทำความสะอาดแล้วก็เตรียมสิ่งของไปสักการะกราบไหว้นะครับท่านผู้ชม ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านเลยนะครับ ทั้งสามช่องเลยนะครับ มาวิน Channel น้องน้ำ Channel ป้าต๋อยคนมีเซนส์นะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชม ช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยทีมงานนะครับ ป้าต๋อย น้องน้ำ แล้วก็มีสมาชิกใหม่มาเพิ่มนะครับ ก็คือน้องอึ่งอ่างนะครับ มื้อนี้เพิ่นอยากมากราบไหว้ปู่ฤาษีตาไฟ เพราะว่าเพิ่นเคยเบิ่งในคลิปนะครับ เพิ่นเคยเห็น เพิ่นก็เกิดความศรัทธา แล้วก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีเซนส์แนวใดก็บ่ฮู้นะครับ เพิ่นขอมานำ คืออยากมาสักการะกราบไหว้ แล้วก็ขอเสี่ยงโชคโดยการมาเขย่าเซียมซีนำปู่ฤาษีตาไฟ ก็มาเบิ่งกันนะครับว่างวดนี้เพิ่นสิให้โชคให้ลาภบ่นะครับ แต่ว่างวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วเลขใยแมงมุมอยู่หลังศาล
เลขยักษ์ใหญ่
ใยแมงมุมกับยักษ์ใหญ่ก็สิบ่อันเดียวกันบ่ หรือจั่งใด
แม่น เลขยักษ์ใหญ่
ผิดแต้มเดียวเนาะครับท่านผู้ชม ที่ทีมงานได้ไปเห็นอยู่ด้านหลังของศาลปู่ฤาษีตาไฟก็คือ เลขขึ้นเป็น 6 หรือว่า 963 นะครับ 963 นะครับ 963 นะครับ เลขท้ายรางวัลที่ 1 มาออก 962 ครับ ผิดแต้มเดียวนะครับ เดี๋ยวงวดนี้มาตามต่อว่าปู่เพิ่นให้โชคให้ลาภตัวใด แต่ว่า 6 นี่มาแทบจะทุกงวดนะครับ ในช่วงสี่ห้างวดมานี่ เข้าแทบทุกงวดเลย แต่ว่างวดนี้ นี่ก็ยังเห็นเป็นเลข 9 คือเก่าเนาะครับ เลข 9 อยู่ด้านหลัง ตรงไม้ ตรงดั้งอยู่ศาลปู่ฤาษีตาไฟนะครับ เดี๋ยวงวดนี้มาเบิ่งกันนะครับว่าเพิ่นสิให้ตัวใด เพราะว่าปู่ฤาษีตาไฟนี่เพิ่นใจดีนะครับ ให้โชคให้ลาภลูกหลานแทบจะทุกงวดนะครับ ยิ่งงวดนี้น้องอึ่งอ่างเพิ่นมาขอเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มาเสี่ยงทายขอโชคขอลาภนำปู่ฤาษีตาไฟ ถือว่าเป็นน้องใหม่นะครับ ถือว่ามางวดแรก มาครั้งแรกก็ว่าได้นะครับ ก็จั่งมาเบิ่งนำกันนะครับ ว่าเพิ่นสิได้โชคได้ลาภนำปู่ตัวใดนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ ก็คือวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 นะครับ ฝนตกนะครับ มื้อสองมื้อมานี่ฝนตก มื้อนี้ก็อากาศก็ครึมๆ อยู่นะครับ ครึมๆ ฝนมื้อเช้าก็ยังรินปรอยๆ อยู่เลยครับ ฝน ก็คิดว่าจะมาหาปู่บ่ได้ล่ะ เพราะว่าฝนตกที่นี่
พยากรณ์อากาศไว้ว่าพายุเข้า
หลังจากเตรียมอุปกรณ์นะครับ เรียบร้อย ฝนหยุดตกนะครับ ฝนหยุดตกพอดีเลย ก็ทีมงานจั่งได้มาได้นะครับ แสดงว่าปู่เพิ่นอยากให้มาเนาะครับ เพิ่นอยากให้มาหา
แต่ว่าเอาเด้อ ฝน
สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 สาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระภูมิเจ้าที่ พระแม่นางธรณี เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษา ณ สถานที่แห่งนี้ พร้อมด้วยเจ้าที่เจ้าทาน และปู่ฤาษีตาไฟ มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน Channel ป้าต้อยคนมีเซนส์ น้องน้ำ Channel พร้อมด้วยน้องอึ่งอ่าง ก็ได้เดินทางมาขอพึ่งบุญบารมี มาสักการะกราบไหว้ ขอโชคขอลาภของงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 โดยการเสี่ยงทายจุดธูป เลขธูป และเขย่าเซียมซี มื้อนี้น้องอึ่งอ่างก็ได้เดินทางมานำ เพราะว่าเกิดความศรัทธาที่ได้เบิ่งในคลิปปู่ฤาษีตาไฟ ก็อยากมาสักการะกราบไหว้ อยากมาขอโชคขอลาภ ขอเพิ่งบุญบารมีนำปู่ ขอให้ปู่โปรดเมตตาสงสาร ให้โชคให้ลาภน้องอึ่งอ่างที่สิมาเขย่าเซียมซีขอโชคขอลาภนำปู่ให้ได้สามโตตรงๆ ปังๆ เด้อปู่ สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ เด้อปู่ หมดเลย
นี่จะทางถูก
เพราะว่าสิเบิ่งกล้อง เพราะว่ามันดับเองค่ะ มันเสีย
กล้องโทรศัพท์ยายต๋อยอยู่นี่ก็เริ่มมีอาการรวนไปนำแน่แล้วล่ะ นับเบิ่งเซียมซีนะครับว่าครบบ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะครับ ครบนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวว่าให้ปะตอยเอาว่าให้อึ่งอ่างก็ได้
ที่ว่าให้อึ่งอ่างนี่ล่ะ
เดี๋ยวให้น้องอึ่งอ่างนะครับเขย่า ขอโชคขอลาภ
ขอปูเด้ออึ่งอ่างขอปูก่อน
อธิษฐานไปอธิษฐานนำปู่เพิ่นไป อธิษฐานในใจว่าเด้อ ได้สามตัว ก็ไฟไว้
โอ้ยคืออ่อนเอาค่ะนะฮะ
ว่าจะกินข้าวมากเลยนะคะ
ได้บ่มีแห้ง เดี๋ยวแห้งเลย มีตรงๆที่ไหน
ออกมาแล้วครับ
หมายแรกนะคะท่านผู้ชม
หมายแรก
บ่แม่นบ่ทันได้กินน้ำปั่นบ่
นั่นว่าตัว เลขของมาอีกอีหลีนะครับท่านผู้ชม หมายเลข6ครับหมายแรก
หมายเลข6
หมายเลข6นะครับ
นะคะ หมายเลข
ไม้ที่ 2
หมายที่ 2
หมายเลข1ครับ
61
61นะครับ
61
6กับ9ตัวเดียวกัน1กับ7พี่น้องกันเด้อครับท่านผู้ชม
โอ้ยแค่บ่
ไม้สุดท้าย
ทางตาเจ้าของมัน
ไม้ที่3นะครับออกมาแล้วครับ หมายเลข3ครับ
613
613นะครับ
613หรือว่า913นะคะท่านผู้ชม
นี่คือ น้องอึ่งอ่างของเขย่าเซียมซี่ขอโชคลาภนำปู่ฤาษีตาไฟนะครับ เดี๋ยวกสิพาท่านผู้ชมมาถ่ารอเบิ่งเลขธูปนะครับว่าเลขธูปสิได้ตัวใด เลขธูปมื้อนี้ผู้ใดเป็นผู้อธิษฐานจุด
น้องน้ำ
น้องน้ำนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งนำกัน
เพราะว่างวดนี้ขอเพิ่นว่างวดว่างหันนั่นเพิ่นให้ซุยหน้าซุยหลังเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ก็เลยขอแบบว่าตรงๆบ่ต้องมีขึ้นมีลง ตรงๆไปเลย
เดี๋ยวซุยหน้าซุยหลังน่ะแปลดู
เฉียดนะครับ
เฉียดนะคะ
เฉียดหน้าเฉียดหลัง
เฉียดหน้าเฉียดหลัง
สุย
ซุยหน้าซุยหลังท่านผู้ชมเอ้ย
บ่แม่นสุยปิด
ซุยหน้าซุยหลังหยังติ เลขอันยักษ์ใหญ่เนาะ
963
963
963
เอ้าเลขยักษ์ใหญ่หรือว่าเลขใยแมงมุมนะครับ เป็นตำนานเลยนะครับไอ้ของปู่ฤาษีตาไฟนี่แต่ก่อนที่ผมมาถ่ายแรกๆเลขเข้าดูนะครับ
แม่นมาถ่ายกับหนุ่มอามนั่นน่ะ
มาถ่ายกับหนุ่มอามเนาะครับ
เลขยักษ์ใหญ่มาตลอด
ทั้งพอทั้งแลช่วงนั้นมาเลข ส่วนมากเลขใยแมงมุมนะครับเข้า แต่งวดนี้ คิดว่าสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งด้านหลังเนาะครับ ว่าเลขสิเปลี่ยนแปลงบ่
ย่างไปอยู่เด้
เดี๋ยวจัง
เดี๋ยวระหว่าง
เดี๋ยวเบิ่งเลข
ธูปเฮาไปเบิ่ง
รอเลขธูป เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งว่า
เลขธูปได้ไหม้สองตัวเหรอ มี 9 กับ 1
เอ้า 9 กับ 6 ตัวเดียวกัน ตรงกับเลขเซียมซีที่น้องอึ่งอ่างเขย่าได้บ่หั่น ที่เขย่า
เก้ามาแล้ว
เซียมซีได้ 613 แม่นบ่
แม่น 613
เลขธูปมี 9 มี 1 แล้วนะครับท่านผู้ชม ได้สองตัวแล้วนะครับ แต่ว่าจังได๋ก็บ่ลืมเลขใยแมงมุมอยู่หลังศาล คล้ายๆ กับว่าเพิ่นให้อยู่ข้างหลังตลอดเลย
แม่น งวดที่แล้ว สุยหน้าสุยหลังคือน้องน้ำว่าเนาะ งวดนี้ขอตรงๆ เด้อปู่เด้อ
แม่นค่ะ งวดนี้มาขอตรงๆ คัน
บ่ต้องขึ้นต้องลง
แม่น คันสิให้เลขท้าย อิหยังก็อันสองตัวก็ให้ตรงๆ มาเลยเนาะค่ะ
เพราะว่าสิเป็นสองตัว
เลขท้ายรางวัลที่ 1 สามตัวตรงก็ให้มาเลยเด้อปู่เด้อ
แต่ว่ามา
สองตัว สามตัว
เก้า เก้านี่บ่มีหม่องเห็น
แม่น แม่น เพิ่นอยู่หม่องไม้ดังอะแหม อยู่บ่ อยู่ด้านเป็นปลวก กลาง ฮอยปลวกอยู่กลาง เห็นบ่น่ะ เป็นรอยปลวกที่กินไม้
อ๋อ
ยัง เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นเลข 9 คือเก่า
เออ เก้า
เป็น
แต่ว่าข้อย
9 เป็น 6
เป็นเก้านี่ เลขปลวกอันนี้
นะครับ
เห็นเก้าตัวเดียว
9 ตรงนี้มางวดใดก็เห็นเป็นเลข 9 นะครับ เพราะว่า 9 กับ 6 นี่ต้องยังครับงวดนี้
บ่แน่ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะค่ะเนาะ ไป เดี๋ยวระหว่างรอเลขธูปเดี๋ยวไปส่องเบิ่งเลขยักษ์ใหญ่ข้างหลัง
ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูเลขใยแมงมุมอยู่ด้านหลังศาลไปนะครับ โอเคครับ นะครับท่านผู้ชม เลขธูปยังใหม่อยู่นะครับ ยังไหม้ยังไม่หมดนะครับ เลขธูป
ค่ะ ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลขยักษ์ใหญ่อยู่ด้านหลังเนาะค่ะ ใยแมงมุม ใยแมงมุมเนาะค่ะ
ยังไหม้ไม่หมดนะครับ เดี๋ยวไปดูเลขใยแมงมุมที่อยู่ด้านหลังศาลก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยมาดูเลขธูป
แต่ว่ามันเป็นหางลงมาเนาะ มันก็เลยเป็นเลข 9 เนาะค่ะ ก็เลยว่าเป็นเลข 9
แต่ละหม่องแต่ละบ่อนเนาะค่ะ
เพิ่งเห็นตัวเลขบ่ เห็นเป็นเลขนำเพิ่นบ่
เห็ดบ่ออกบ่ เห็ดปวกนี่ ตกใจเบิดเลย เที่ยนั่น เที่ย
เอ้า เลข 6 ก็ยังคือเก่าเลยนี่แม่
เอ้า เฮ้ย นั่นต่อ นั่นต่อ
อึ่งอ่างตื่น
ง่าไม้หล่นบ่ ท่านผู้ชม ง่าไม้แห้งหล่น ระวัง ระวังหัวเด้อ อึ่งอย่าไปเข้าใกล้เด้อ
สิตื่นทั้งสิอยากหัว อึ่งอ่างตื่น
เอา แต่ว่าเลขใยแมงมุมเปลี่ยน เออ แต่ว่า 6 ยังยังอยู่เด้ เอ้า
เลข 4
ท่านผู้ชม อยู่ด้านบนเห็นบ่ คือจังเป็นลูกเลข 0 สองตัวติดกัน แต่ว่ามันเป็นเลข 8 เด้เนาะ เห็นบ่ อยู่ด้านบน
มันเป็น 64
ด้านบนเป็นเลข ผมว่าเป็น 8 แล้วก็มีมา 7 มา 6 แล้วก็มี 4 ตรงนี้เป็นเลข 4 โอ้ แต่ว่าเลขนี่งวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชม เลข 6 นี่ยังคงอยู่ แต่ว่าหม่องนี้งวดที่แล้วที่มาส่องนั่น มันคล้ายๆกับเลข 3 หรือเลข 2 อะ แต่ว่าเห็นชัดก็คือเป็น 3 แต่ว่างวดนี้เป็นเลข 4 เนาะครับ
นี่เห็นเป็น 64
อันทั้งเทิงเลข 6 เห็นบ่ยายต้อยเป็นคือจังเลข 7 น่ะ เออ แล้วก็ขึ้นไปหั่นเห็นบ่ ที่เป็นกลมๆติดกันนอนแองแดงอยู่นั่น เป็นเลข 8 เด้
864 8764
เออ 864 หรือว่า 8764 นะครับ
นี่เนาะค่ะ เลขยักษ์ใหญ่เนาะค่ะ มี 8 มี 7 มี 6 มี 4 เนาะค่ะเนาะ
แต่ว่า 6 ชัดเลยเนาะค่ะ
แม่น แต่ว่า 6 ชัด
แสดงว่า 6 นี่ยืนเลย ตรงมาแท้ 6
บ่แน่เด้อค่ะสำหรับตัวเลขนะคะ
นะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ใช่ครับ สำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ตามจุดต่างๆเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วนั่น ผิดแต้มเดียว
อ๋อ นี่เนาะ
9 มี 6 มี 3
แม่น
เห็นบ่
แล้วก็
เป็นตัวใด
มีปลวกขึ้นอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิส่องให้ท่านผู้ชมเบิ่งค่ะ มี 8 มี 7 มี 6 มี 4
ปลวกนี่คัน
เลขยักษ์ใหญ่
คันตีหม่องนี้ดีๆก็สิเป็น 00109 นะครับ แต่งวดที่แล้วผมบอกเบิ่งเป็น 909
สำหรับตัวเลขนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ
แล้วเลขอันนี้นี่นะครับ เลขอยู่ฝากระเบื้องนี่เป็น 851 หรือ 251 นะครับ 251 หรือ 851 นะท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวไปดูเลขธูปก่อนนะครับ โอ้ นี่ครับ ระวังตะงาไม้แห้ง ถืกฝน ถืกแดด มันก็ผุนะครับ โลนลง มันหันเกือบถืกหัวนะครับ ไหม้เบิดไปทั้งนั้น เออ เดี๋ยวไปดูเลขนะครับ
แต่ว่าเลขสวยอยู่นะคะท่านผู้ชม
เลขตัวไหน เอ้า ใกล้เคียงกับอึ่งอ่างเขย่าอันเซียมซีเลยตอน
เอ้า ตัวไหน
เห็นไหมยายต่อยนี่
บ่ทันได้เบิ่ง
912
เอ้า 912
เออ เขย่าเซียมซีอันได้ 613
13
นะครับท่านผู้ชม ก็ส่องให้ดูนะครับ เลขธูป 912 นะครับ 9 กับ 6
ท่านผู้ชม
ตัวเดียวกันนะครับ 1 กับ 7 พี่น้องกันนะครับ สำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แสดงว่าแต่ละหม่องแต่ละบ่อนนี่ ปู่เพิ่นมักปืนบ่คะ มีปืนใหม่
แม่น
อยู่สุสานเลย
เออ เป็นปืน เป็นมีดดาบ
เป็นปืน เป็นมีดดาบ โอ้ สมัยแต่กี้เนาะ นี่เนาะค่ะ เป็นปืน เป็นมีดดาบ เพิ่นเฮ็ดไม้ เป็นไม้ ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลข
ท่านผู้ชมที่อยู่ตรงนั้นเป็นเลข 9 นะครับ เห็นไหม
เลขธูปนะคะ
ที่มันเป็น 9 ก็ยังอยู่นะครับ
เลขธูปเนาะค่ะ 912 เนาะค่ะ 912 หรือว่า 612 เนาะค่ะเนาะ นะคะ สำหรับตัวเลข ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ขอให้เอฟซีทุกๆท่านโชคดีค่ะ กับศาลปู่ฤาษีตาไฟ หลานเด้อปู่ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ มาขอเพิ่งบุญบารมี
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้กราบลาปู่ฤาษีตาไฟไปแล้วนะครับ ลาเอฟซีไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางทีมงานทางช่องด้วยนะครับ มาวิน Channel ป้าต๋อยคนมีเซนส์ น้องน้ำ Channel แล้วก็หนุ่มอาร์มคนเดิม พ่อทองแหลกคนเดิม บ่าวแพ็ค Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ต้องกราบลานะครับ ค่อยพบกันคลิปหน้า EP หน้า สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ